คลิปนี้เป็นคลิป ขายรอกนะครับนะครับรีวิวขายรอกมือสองญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้ก็เป็นมือสองญี่ปุ่นนะครับ Shimano Konad นะครับ โคนาด MGL นะครับนี่นะฮะ ที่ฝาปรับหน่วงนะครับ รหัส 150HG นะครับรอบ7นะครับตัวนี้ มาดูร่องรอยนะตัวนี้รอย ด้านบนเยอะอยู่นะครับ ตัวนี้รอยเยอะอยู่นะครับสวยๆก็อยู่ 5,000 กว่าบาทนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ด้านบนรอยเยอะนะครับอย่างนี้เลย ฝั่งนี้นะครับ ด้านหน้าก็มีนะครับนี่ ตัวนี้เป็นระบบเม็ดลานะครับ ปรับละเอียดได้อีก6ระดับนะครับ ใช่ไหม ใช่นะครับ โคนาตัวนี้เป็นเจแปนนะครับ ผลิตญี่ปุ่นนะฮะ ดูร่องรอยก็เรียบร้อยนะครับ มีถลอกด้านบนนะครับที่เยอะๆนะฮะ นะครับถลอกจุดหนึ่งจุดหนึ่ง จุดหนึ่งนะครับ นอกนั้นก็เป็นรอยขีดข่วนเล็กๆนะครับเป็นรอบปกติเป็นปกตินะครับรอยธรรมดาตัวนี้ก็เป็นโคนาดปี 2017 นะครับ ปี 2017 เนาะน่าจะใช่แล้วเนาะ หมุนขวารอบ 7 นะครับ นอบก็เป็นลูกปืนแบบนี้นะครับระบบเบรกระบบอะไรผมเช็คให้หมดแล้วนะไม่ติดไม่ตายนะตัวนี้งานช่อนงานชะโดนะครับเหมาะมากเลยนะครับ รอบ 7 ด้วยนะครับเหยื่อผิวน้ำก็ยังดีนะครับใช้งานได้นะครับ เปิดเบรกสุดๆก็เบรกไม่ติดไม่ตายแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้งานหนักได้นะ ความลื่น ลูกปืนสปูลเขายังดีอยู่นะครับลื่นเงียบนะครับ เฟืองหมุนดูไม่มีความรู้สึกแห้งนะครับ ปกตินะครับไม่รู้สึกแห้งไม่รู้สึกมีเสียงอะไรนะครับยังหมุนลื่นนุ่มนะครับเนียนนะครับนี่รอบ7นะยังเนียนเลยนะขนาดสภาพลอกถลอกแบบนี้ภายในเฟืองยังเนียนเลยนะ เชื่อผมนะตัวนี้เฟืองเนียนจริงๆนะ รอบ7ด้วย ความลื่นอีกทีนะเทสให้ ใครหาอยู่นะครับงานช่อนงานชะโดนะครับงานเขื่อนนะครับได้เลยตัวนี้ เปิดฝาดูเม็ดลานะครับ ก็ตรงนี้ปึ๊บ บิดลงหน่อยนะครับ นี่ลูกปืนนะครับ เดิมแท้นะครับ นี่ผมยังไม่ได้หย่อนน้ำมันเลยนะ แห้งๆเลยนะ อันนี้เม็ดลาผมปิดหมด4เม็ดนะครับ ดึงแกนออกมาเป็น spool ทรง V นิดๆนะครับ นี่ แกน spool spool ด้านในเป็นอย่างนี้ ตรงนี้ spool มีรอยถลอกหน่อยนึงเจอแล้วอันนี้ นี่นะครับ ไม่บุบนะ แต่ว่ามันถลอกไปนะครับ สีถลอกไป กล้องไม่ค่อยโฟกัส อันนี้เป็น ฝุ่น โอเค spool นะครับ แห้งๆเลยเห็นไหมไม่ได้ล้างไม่ทำอะไรเลย มาจากญี่ปุ่นนะครับ จะเป็นแบบนี้แหละ สภาพจะเป็นแบบนี้ ตัวนี้ราคา 4,000 บาทนะครับ พร้อมส่งนะครับ โอ้โห โคนาดราคาคูราโดอ่ะ <laughs> ราคาคูราโดเลยนะ ใครหารอกตีปลาช่อนงานชะโดผิวน้ำอยู่นะครับ รอบ7นะครับ เหมาะเลยใช้งานยาวๆนะครับ ตัวนี้ไม่พังง่ายๆแน่นอน ติที่เสีย เอ้ย ติที่สี1ตำแหน่ง 2ตำแหน่ง 3ตำแหน่งนะครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรจะติแล้ว นะครับ เท่านั้นเอง ภายใน เฟืองดีเนียนนะครับ รอบ7เนียนนุ่ม ไม่มีความรู้สึกมีเสียงเฟือง เสียงลูกปืนไม่มี ความรู้สึกแห้งไม่มีอย่างที่บอกนะครับ ความรู้สึกจระบีแห้งก็ไม่มีนะครับนี่ เนียน เงียบลื่น เห็นนะ ภายในดีแต่ภายนอก 3ตำแหน่งนี้ ใครรับได้นะครับ หมุนขวารอบ7มีแต่ตัวรอกนายเอกขายให้ 4,000 บาทนะครับ โอ้โห ราคาคูราโด อเดบารันปี 09 ก็ขายอยู่ 3,000 กว่าบาทแล้วนะ นี่โคนาดปี 17 นะ นี่เทียบตามปีเลยนะ มือ2 อเดบารันเนี่ย ปี 09 เนี่ย ปี 12 เนี่ย ก็ขายอยู่ 4,000 กว่าบาทแล้วนะ ปี 12 เนี่ย ตัวสีดำๆเนี่ยก็ขายอยู่ 4,000 กว่านะ 09 ก็ 3,000 กว่านะ ตัวนี้โคนาดปี 17 4,000 นะครับ แค่ ตำหนิอย่างเงี้ย ใครเอาไปลุยได้นะ ได้ของดีของถูกใช้งานทนเลย ใช้งานยาวเลย นะ นายเอกเทียบให้ดูท้ายคลิปนะ เปรียบเทียบให้ตัดสินใจนะว่า มันแพงหรือถูกนะ เทียบให้ดูราคานะ ใครรู้ ว่าใช้ดีแบบไหนก็คอมเมนต์จองได้เลยนะครับ ใครเห็นคลิปนี้ใน YouTube ก็ต้องรีบกดลิงก์นะครับ กดลิงก์ เพจนะครับ ที่ผมปักไว้ที่ช่องนะฮะ ก็กดมาพิมพ์จองที่เพจนะครับ ที่ YouTube ไม่ได้รับจองนะครับ แค่เอาไว้เผยแพร่เฉยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ สนใจรีบเลยนะครับ 4,000 บาท